สวัสดีค่ะ คาบนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมดาวน์โหลดไฟล์ใบความรู้ที่สามขึ้นมาใช้ประกอบการเรียนด้วยนะคะ ก่อนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับความต่อเนื่องของฟังก์ชันเนี่ย ครูจะขอทบทวนความรู้เรื่องลิมิตของฟังก์ชันก่อนนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันมาแล้วในคาบที่ผ่านมานะคะ โดยให้นักเรียนพิจารณากราฟของฟังก์ชันที่ครูกำลังจะให้ดูต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนดูว่ากราฟของฟังก์ชันใดที่ไม่นิยามที่ x เท่ากับ a คำว่าไม่นิยามที่ x เท่ากับ a ก็คือ fa หาค่าไม่ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนดูว่ากราฟไหนที่ fa หาค่าไม่ได้ และกราฟใดบ้างที่ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนนะคะ จากกราฟรูปที่หนึ่งนะคะ fa หาค่าได้ไหมคะนักเรียน จากรูปนี้เราจะเห็นว่า fa หาค่าไม่ได้เนื่องจากที่จุด x เท่ากับ a ไม่มีค่า fa ค่ะที่กราฟนะคะ บริเวณนี้จะกลวงนะคะ เพราะฉะนั้นค่า y ไม่มีนะคะ ต่อไปเรามิเรามาพิจารณาลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะ การพิจารณาลิมิตของ fx เราก็ต้องพิจารณาที่ลิมิตซ้ายและลิมิตขวานะคะ เพราะฉะนั้นเราดูลิมิตซ้ายก่อน เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้ายก็คือจุดนี้ถูกไหมคะ ใกล้ๆ a ทางด้านซ้าย โยงขึ้นไปดูค่า y จะพบว่าลิมิตมีค่าเท่ากับ L นะคะ และลิมิตขวาล่ะคะ เมื่อเราขยับไปทางขวาของ a และโยงขึ้นไปที่กราฟนะคะ ก็จะเห็นว่าลิมิตขวาก็มีค่าเท่ากับ L เช่นเดียวกัน เมื่อลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากัน แสดงว่าลิมิตหาค่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่ารูปที่หนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถหา fa ได้ แต่ลิมิตหาได้นะคะ ต่อไปเราไปดูรูปที่สอง กราฟรูปที่สองหา fa ได้ไหมคะนักเรียน ดูที่จุด x เท่ากับ a นะคะ จุดนี้ที่จุด x เท่ากับ a มีค่า y ไหมคะ จะพบว่ากลวงทั้งข้างล่างและด้านบนของกราฟเลย เพราะฉะนั้นที่จุด x เท่ากับ a ไม่มีค่า y ดังนั้น fa จึงหาค่าไม่ได้ แล้วลิมิตล่ะคะ ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a หาได้หรือเปล่า เรามาดูลิมิตซ้ายก่อนนะคะ ทางด้านซ้ายของ a เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้าย จะเห็นว่าลิมิตอยู่ตรงนี้นะคะ ลิมิตอยู่บริเวณนี้ที่เมาส์ของครูชี้อยู่นะคะ แต่เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านขวาเราขยับขวาขึ้นไปลิมิตจะอยู่ด้านบนค่ะ ซึ่งลิมิตขวาไม่เท่ากับลิมิตซ้ายเมื่อตะกี้นะคะ ดังนั้นเราจึงบอกได้ว่าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีทั้ง fa และลิมิตของ fx ก็หาค่าไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเรามาดูกราฟรูปที่สามนะคะ อ่า ก่อนอื่นถามว่า เอฟ เอ หาค่าได้ไหมนะคะ นักเรียนก็พิจารณาที่จุด x เท่ากับ a ว่ามีค่า y ไหมล่ะนะคะ ที่จุด x เท่ากับ a ปรากฏว่าเราลองมองดูไปจะเห็นว่ามีค่า y อยู่เนื่องจากกราฟสีดำตันอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นคือมีค่า y เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ เอฟ เอ แสดงว่า เอฟ เอ หาค่าได้ แล้วลิมิตล่ะคะ ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันไหมนะคะ พิจารณาทางซ้ายของ a นะคะ ลิมิตทางด้านซ้ายของ x เข้า ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้ายมีค่าเท่ากับ b เห็นไหมคะ เนื่องจากเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้ายค่า y จะเข้าใกล้ b และทางขวาล่ะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา y ก็เข้าใกล้ a แสดงว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไม่เท่ากัน ดังนั้นลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a จึงหาค่าไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้เราได้ข้อสรุปที่แตกต่างก็คือข้อนี้มี เอฟ เอ ค่ะอยู่ตรงนี้ แต่ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าไม่ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูกราฟรูปที่สี่ รูปที่สี่เนี่ยก่อนอื่นพิจารณา เอฟ เอ ก่อน มีค่า เอฟ เอ ไหมคะ เราก็ดูที่จุด x เท่ากับ a ตรงนี้ x เท่ากับ a มีค่า y นะคะ มีกราฟอยู่ที่สีดำตันๆตรงนี้ ดังนั้น เอฟ เอ หาค่าได้ และลิมิตล่ะคะ หาค่าได้ไหม การจะหาลิมิตก็ต้องพิจารณาลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา พิจารณาลิมิตซ้ายก่อน เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้าย y เข้าใกล้อะไรคะ เข้าใกล้ L และเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านขวา เราก็โยงขึ้นไป จะพบว่าค่า y ก็เข้าใกล้ L เหมือนกันนะคะ นักเรียนดูที่เมาส์ของครูชี้ตามให้ทันนะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายเข้าใกล้ลิมิตซ้ายมีค่าเท่ากับ L ลิมิตขวาก็มีค่าเท่ากับ L ดังนั้นจึงทำให้ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงมีทั้ง เอฟ เอ และมีทั้งลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกสักรูปหนึ่งนะคะ กราฟรูปที่ห้า ให้นักเรียนพิจารณา เอฟ เอ ก่อนนะคะ เอฟ เอ x เข้าใกล้ a x เท่ากับ a อยู่ตรงนี้ เมื่อ x เท่ากับ a y จะมีค่าเท่ากับตรงนี้นะคะ L เพราะฉะนั้น เอฟ เอ หาค่าได้นะคะ และลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ล่ะคะ หาค่าได้หรือเปล่า เราก็พิจารณาที่เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้ายก่อน เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้ายจะเห็นว่า y เข้าใกล้ L และเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา กราฟอยู่ตรงนี้ y ก็เข้าใกล้ L เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าได้เช่นเดียวกันนะคะ จากข้อที่ ห้า นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ค่าของ fa นะคะ ค่าของ fa ซึ่งมีค่าเท่ากับ L นะคะ และลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็มีค่าเท่ากับ L เหมือนกันนะคะ นี่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ซึ่งจะนำไปสู่การสรุปเกี่ยวกับบทนิยามของความต่อเนื่องของฟังก์ชันต่อไปนะคะ